ครับอยู่กับผมก็ซาและผองเพื่อนครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft เซิร์ฟเพื่อนผมนะครับเพื่อนหรือน้องวะ
เนาะ
เปิดเซิร์ฟนะครับเปิดเซิร์ฟเล่นนะครับ อ่ะเล็กๆหน่อยนะครับแต่ก็เล่นได้อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่กัน3คน
ไกล
เศร้ากันทำไมอยู่กัน3คน ฮะเดี๋ยวค่อยเอาลงขี้เกียจลงเตื้อ เดี๋ยวลงมันนั่นแหละ พรุ่งนี้จะลงทั้ง2คลิปเลย
เดี๋ยวรอไอ้นนท์กับท็อปมาตอนกลางคืน มาตอน ไปเที่ยว
แล้วเราจะมาทำอะไรกันเนี่ย
เล่นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อเล่นไปเรื่อยๆ
เล่นภารกิจ
ก็ แล้วแต่เลย
ปิง400แต่เล่นไม่แหลกคืออะไรงงเลยเออจริงนะปิงผมว่าปิง400แต่เล่นไม่แหลกนี่คือผมงง
โอเคแล้ว
<laughs>
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เริ่มแหลกกันเนี่ย
จะครับดาบอยู่ดีๆเป็นพวกเฉยเลย เฮ้ย
เนี่ยพี่ เวลาพี่ไปเล่นดีแท้อ่ะพวก US รันก็จะเป็นอย่างนี้แหละพี่เอิร์ธเวลาค้ามันจะแบบ
เฮ้ยมีกระต่ายด้วยเฮ้ยฆ่ากระต่ายดีกว่า กระต่ายน้อยตายซะตายแล้ว อยู่ไหนน่ะ อ๋อนี่ไง ก็เราไม่รู้จะมาทำอะไรกันนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับจะทำเป็น part นะครับ
ผมขุดใต้ดินอยู่แล้วกัน
ก็ในนี้ก็มี channel ทั้งสองคนเลยครับจำได้แต่จูเนียร์อะไรคุงๆสักอย่างครับเดี๋ยวตอนจบคลิปจะมีขึ้นไว้นะครับ เอ้ยหิวว่ะ
ผมก็หิวแล้วพี่เอิร์ธ วิ่งไม่ได้แล้ว
ล็อบบิด
ผมไม่ได้อยู่
ฟูดคือ กระต่ายน่ารักเนี่ยดูดิ channel เพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่มิสเตอร์จูเนียร์แซดชื่อว่า JuniorCastGaming นะครับไปกดติดตามให้ด้วยนะครับจะ100 คนแล้ว กระต่ายน่ารักอ่ะ
กระต่ายน่ารัก
ดูมันสิมันว่ายน้ำ
มัน คือแบบ เสียงน้ำอ่ะ มันเป็นถ้ำเลยอ่ะมีน้ำเสียงน้ำเต็มเลย
อยู่ไหนอ่ะ
แถวผมอ่ะน้ำมัน
ฮะ แป๊บมึงเนี่ยขอฆ่าไก่ก่อนหิว ไปขอฆ่าไก่ก่อนหิว หิวมาก หิวหนัก เฮ้ย ไก่ฟักไข่ต้องฆ่า เฮ้ย รู้แล้วจะเล่นอะไร ไก่ เอาไก่ปลาใส่ไข่ดิ อุ้ย
อ้าวพี่เนี่ยหลุดเหรอ
เอาเนี่ยไปไหนอ่ะ ออกทำไมอ่ะ
อู้จะเล็กพี่
เจอเหล็กแล้วอี แล้วใส่ resource pack ดีกว่า ใส่ resource pack แป๊บนึงนะครับ นานจังวะ เฮ้ย มันค้างอ่ะ เออ เสร็จแล้ว ครับ พอดูสวยขึ้นมาหน่อยแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ย เจ ปิงเท่าไหร่ เจดูให้หน่อย
444
เฮ้ย เจกลับมาก่อนนะแม่เจ
กับอะไรพี่ผมก็อยู่แถวๆเกิดนะเนี่ยพี่ไม่เห็นผมอ่ะ
ไม่เห็น ไหน ไหนอ่ะ
พี่ไม่ได้เดี๋ยวผมปาไข่ไปพี่รอ
อ๋อ นี่ไง อ๋อ อ๋อ เนี่ยมาแล้ว KTN เออ มันก็คนเดิม ใครปลาอะไรวะ อย่าให้รู้นะ
ผมมีไก่นะ
ผมมีไก่ ผมชอบกินไก่ ผมชอบกินกระต่าย เสียงน่ารักว่ะ เสียงแสบหูมาก เฮ้ย เลี้ยงไก่ดีไหมวะ เลี้ยงไก่ดีกว่า มานี่เร็ว ต้องเจ้ เจ้ โอ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้ เนี่ยซอมบี้อยู่ใต้ มันต้องมีถ้ำแถวนี้แน่นอนเลย
เล่นเอาสนุก แหลกช่างมัน
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
ความคิดของผมคือแหลกช่างมันแต่ผมเล่นเอาสนุก
อยู่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังตัดไม้เหรอ
ฮะ มันกดดูพิกัดยังไงวะ F2 เหรอ อันไหนวะ
มันจะมีขึ้นว่า x y z เหรอพี่
อ๋อ เนี่ยเท่าไหร่นะ 200 เท่าไหร่
ใครหิวแล้วมากเดี๋ยวผมเอาไก่ไปให้
เนี่ยเท่าไหร่นะเนี่ยพิมพ์ใหม่ดิ 197เหรอ ให้งั้นก็อยู่ใกล้ๆเราดิ อันนี้ไง
อันนี้ผม
เจอแล้ว อ๋อเหรอ
พี่เนี่ย ร้อยเท่าไหร่ ลบร้อย ฮะลบ107ลบ197เลยเหรอ ลบเลยเหรอพี่เนี่ย
อ๋อเนี่ยขอที่ขุดหน่อยเราอยากขยันขุดอ้าวอ้าวอ้าวต่อยเหรอต่อยเหรอเราอะต่อยเหรอ
เอาเวลาของวีนะ
มา เพื่อนไม่ด่าเหรอ แม่
ไม่มีดาวไม่มาดีนะ
<laughs> โอ้ย จะมืดแล้วจะมืดแล้วทำไงดี
แต่ผม
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
แป๊บ ดีละ
ไว้ยังไงเจอกัน part หน้านะครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ